หารอกตรงไหนครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกวิธีตามหารอกตกปลาใน map Go Fishing กันนะครับผม วิธีที่ 1 กดตรงที่ Reward ครับผม ตรงเมนู Daily Reward ก็จะมีเป็นสายเบ็ด drop นะครับผมจะเป็นรอกตกปลา drop นะครับผม ตรงเมนูกดปุ่มรับรางวัลรายวันนะครับผม ก็มี drop เหมือนกันนะ จะได้วันที่ 5 ครับผม แล้วก็วันที่ 7 นะ วิธีที่ 2 คือขับเรือมาที่เกาะ Stormbreak Island นะครับผม จากนั้นให้คุณไปที่ถ้ำนะครับผม คุณต้องใช้เงิน 30 ล้านนะครับผม ในการปลดล็อกประตูมิติไปโลก 2 นะครับผม ถ้าคุณมาถึงโลก 2 แล้ว ให้คุณรออีเวนท์ที่มีชื่อว่า Boat Chase นะครับผม เป็นอีเวนท์ที่มีของแจกฟรีครับผม จากเรือที่มีชื่อว่า Chase Boat นะครับ เป็นอีเวนท์ที่เราต้องขับเรือไล่ตามเรือ Chase Boat ครับผม ในการเก็บของฟรีนะ เป็นอีเวนท์ที่เล่นไม่ยากครับผม แค่ขับเรือตาม Chase Boat นะ อีเวนต์นี้ก็จะมีเป็นสายเบ็ดหรือว่ารอกตกปลา drop เหมือนกันนะครับผม และบางทีก็จะมีเป็นน้ำยา potion ขั้น 4 กับเหยื่อตกปลาดีๆให้เราครับผม เป็นอีเวนท์ที่ดีมากๆเลยครับผม วิธีที่ 3 ถ้าคุณมีเงินมากพอเนี่ย ให้คุณขับเรือมาที่เกาะ Island of Enchantment นะครับผม เกาะ Island of Enchantment ครับผม ที่เกาะนี้จะมีแท่นบูชาครับผม เป็นแท่นบูชาที่ขายสายเบ็ดหรือว่ารอกตกปลาให้เรานะครับผม นั่นคือจุดตรงนี้นะครับผม จุดที่มีผ้าสีแดงนะ การที่คุณนั้นจะซื้อรอกตกปลาได้เนี่ย คุณต้องใช้เป็นเงินครับผม กับหินสีม่วงครับผม หินสีม่วงเนี่ยหาได้จากการดำน้ำครับผม คุณต้องมีแว่นตาดำน้ำก่อนนะครับผม ถึงจะสามารถดำน้ำได้นะครับผม ให้คุณโดดลงน้ำครับผม นี่ครับผมจะเป็นก้อนหินสีม่วงแบบนี้นะครับผม จะอยู่ใต้น้ำของเกาะ Island of Enchantment ครับผม ถ้าคุณมีเงินมากพอ แล้วคุณมีก้อนหินสีม่วงครบ 5 ก้อน คุณจะสามารถซื้อรอกเบ็ดตกปลาได้ครับผม แค่กดปุ่มสีเขียวนะ จะเป็นการสุ่มจากกล่องครับผม ว่าคุณนั้นจะได้รอกตกปลาแบบไหนนะ อุ้ย ได้ขั้น2มาครับผม จะเป็นการสุ่มครับผม โอกาสได้ก็จะมีตามตารางนี้เลยนะ อยู่ที่ดวงครับผมว่าคุณจะได้แบบไหนครับผม ถ้าดวงคุณดี คุณอาจได้สายเบ็ดขั้น5ครับผมก็คือขั้นสูงสุดเลยครับผมขั้น5นะ ถ้าคุณดวงไม่ดีคุณก็อาจจะได้เป็นสายเบ็ดขั้น1มาครับผม <laughs> ใช่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม สายเบ็ดหรือว่ารอกตกปลาเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ถึงขั้น5ครับผม ขั้น5คือขั้นสูงสุดครับผม อัปเกรดแต่ละขั้นครับผม จะใช้สายเบ็ดอย่างละ5ชิ้นครับผม สมมุติว่าคุณจะอัปเกรดเป็นขั้น2 คุณต้องใช้สายเบ็ดขั้น1 5ชิ้นครับผม เพื่ออัปเกรดเป็นขั้น2นะ แล้วก็ต้องใช้สายเบ็ดประเภทเดียวกันครับผม สมมุติว่าคุณจะอัปเกรด Strength Line เป็นขั้น2 คุณก็ต้องใช้ Strength Line ขั้น1 5ชิ้นครับผม ในการอัปเกรดเป็นขั้น2นะ อัปเกรดขั้นสูงสุดจะเป็นขั้น5ครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ประเภทแรกคือ Lucky Line Speedy Line Golden Line แล้วก็ Strength Line ครับผมจะมีอยู่4ประเภทนะ สายเบ็ดที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็น Lucky Line นะLucky Line ขั้น5คือจะดีมากๆครับผม เพราะว่ามันช่วยตกปลาได้ง่ายขึ้นมากครับผม และนี่คือหน้าตาของเจ้า Lucky Line ขั้น5ครับผม ก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวครับผม สวยมากเลยนะ จะเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวแบบว่าเป็นใบ clover ครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ